สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะคะ คือหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพในเน็ต เอ๊ะทำไมจิงโจ้บางตัวมันกล้ามใหญ่ กล้ามเป็นมัดๆเลย เหมือนนักเพาะกายอย่างนั้นนะคะ สงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะมันไปเข้ายิมที่ไหนมาหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่จิงโจ้ทุกตัวนะที่จะกล้ามใหญ่เบิ้มแบบที่เราเห็นในมีมกัน ส่วนใหญ่ที่เราเจอตามสวนสัตว์อะไรเงี้ยมักจะเป็นจิงโจ้เทา ตัวไม่ใหญ่มาก แต่ไอตัวที่กล้ามล่ำๆที่เป็นไวรัลนั่นนะครับ คือจิงโจ้แดง โดยเฉพาะตัวผู้ที่โตเต็มวัยแล้ว
จิงโจ้แดงตัวผู้ อ๋อ แล้วมันใหญ่แค่ไหนคะเนี่ย ข้อมูลที่ได้มาบอกว่าสูงได้ถึง 130 ถึง 160 เซนติเมตรเลยนะคะ แล้วถ้ามันยืนด้วยหางแข็งๆของมัน ที่เขาว่าเหมือนขาที่ 3 เนี่ย อาจจะสูงถึง 2.6 เมตร โห ตัวใหญ่กว่าคนทั่วไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ใหญ่มากจริง ๆ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือเรื่องกล้ามเนื้อ คือร่างกายจิงโจ้แดงตัวผู้เนี่ยมีกล้ามเนื้อเยอะมากๆครับ ตามธรรมชาติเลยนะ ประมาณเกือบเกือบ50%ของน้ำหนักตัวเลย เทียบของคนเรานี่แค่ประมาณ 35%เอง
โอ้ ครึ่งตัวเป็นกล้ามเนื้อ
ครับ แล้วไขมันน้อยมาก แค่ประมาณ 2%เท่านั้นเอง คือลีนมากๆ ลีนยิ่งกว่านักเพาะกายตอนประกวดซะอีกนะครับ ที่อาจจะมี 3-8%กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงขาหลังที่แข็งแรงมากๆ กับหางนั่นแหละครับ
อืม แล้วทำไมมันต้องมีกล้ามใหญ่โตขนาดนั้นล่ะคะ ไม่ใช่แค่ว่าใช้กระโดดอย่างเดียวเหรอ
อ่าใช่ครับ การกระโดดก็ส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลหลักๆ จริง ๆ มีอยู่ 2-3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องการต่อสู้ในฝูง จิงโจ้มันอยู่กันเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวผู้ที่แข็งแรงที่สุด กล้ามใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะได้เป็นจ่าฝูง
อ๋อ ได้เป็นหัวหน้าว่านั้นเถอะ
ครับผม แล้วก็มีสิทธิ์ผสมพันธุ์กับตัวเมียในฝูงก่อนใครเลย หรือบางทีก็อาจจะไปแย่งตัวเมียจากฝูงอื่นมาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อนี่คืออาวุธสำคัญในการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งเลยครับ
แล้วนอกจากสู้กันเองแล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อย่างที่ 2 คือเพื่อดึงดูดตัวเมีย อันนี้ก็น่าสนใจ มีงานวิจัยบอกว่าจิงโจ้ตัวเมียเนี่ยชอบเลือกตัวผู้ที่ดูแข็งแรงกล้ามใหญ่
จริงเหรอคะ เลือกคู่ครองจากกล้ามเลยเหรอเนี่ย
ๆ ใช่ครับ มันเลยต้องมีแบบว่าท่าโพสโชว์กล้ามกันด้วยนะ เช่นแบบยืนแอนอก หรือบางทีนอนตะแคงบิดตัวโชว์กล้ามแขนกล้ามอก คล้ายๆท่าโพสถ่ายรูปของคนเราเลย
ฮ่าฮ่ามีโพสท่าด้วย เหมือนนักเพาะกายเป๊ะเลยนะคะเนี่ย ฟังดูเหมือนมันต้องมีการฝึกกล้ามเนื้อด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่แค่ว่าเกิดมาแล้วก็ใหญ่เลย
มีส่วนครับ ไม่ใช่แค่พันธุกรรมอย่างเดียว แต่มีการฝึกฝนด้วยนะ คือมันมีท่าออกกำลังกายเฉพาะของมัน คล้ายๆท่าแพลงก์หรือวิดพื้น ใช้ขาหน้ายันพื้น แล้วก็ใช้ขาหลังถีบตัว เคลื่อนที่ไปข้างหน้า อันนี้ช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนบนโดยเฉพาะเลย
มีท่าออกกำลังกายเฉพาะตัวด้วยเหรอคะเนี่ย สุดยอด
ครับ แล้วตัวผู้เนี่ยจะเริ่มซ้อมมวยกันตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ ซ้อมกับแม่ก่อน พอโตขึ้นมาหน่อยก็ซ้อมกับตัวอื่นๆ ในฝูง เป็นการฝึกฝนก่อนที่จะไปสู้จริงกับจ่าฝูงหรือตัวผู้จากฝูงอื่น ท่าต่อยนี่เหมือนนักมวยเลยครับ ยืนสองขาแลกหมัดกันเลย
อืม ฟังดูครบเครื่องมากทั้งพันธุกรรมทั้งฝึกฝน แต่มีเรื่องหนึ่งที่ยังคาใจอยู่ค่ะ คือเรื่องอาหาร นักกล้ามคนเราเนี่ยต้องกินโปรตีนเยอะมาก แต่จิงโจ้มันกินพืชใช่ไหมคะ กินหญ้าเป็นหลัก แล้วกล้ามใหญ่ขนาดนี้มาจากไหนมันดูขัดขัดๆกันนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือความสุดยอดของมันเลย จิงโจ้เป็นสัตว์กินพืช100%กินหญ้าเป็นหลัก แต่สร้างกล้ามได้มหาศาล เพราะว่ามันมีกระเพาะที่พิเศษมากครับ ถึงจะมีกระเพาะเดี่ยว ไม่เหมือนวัวที่มีสี่กระเพาะ แต่ระบบย่อยของมันเนี่ยมีจุลินทรีย์ มีกระบวนการหมักย่อยที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆทำให้มันดึงสารอาหารทั้งโปรตีน น้ำตาล ไขมันจากหญ้าที่ย่อยยากๆเนี่ยได้ถึงประมาณ 70%เลยนะครับ
โห ดึงสารอาหารจากหญ้าได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ แต่เพื่อให้ได้สารอาหารเพียงพอ มันก็ต้องกินเยอะ กินแทบจะตลอดทั้งวันเลย แล้วก็มีอีกอย่างที่น่าสนใจคือ ในกระเพาะมันมีกรดชนิดหนึ่ง คือกรดอะซิติก คล้ายๆในน้ำส้มสายชูที่เราใช้กันนะครับ เชื่อกันว่ากรดตัวนี้แหละ ที่ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในการสร้างกล้ามเนื้อด้วย
มีกรดช่วยสร้างกล้ามด้วย
ครับ แล้วก็มีผลพลอยได้อีกอย่างคือ ระบบย่อยแบบนี้มันผลิตก๊าซมีเทนน้อยกว่าวัวเยอะมากทำให้ตดไม่เหม็นแถวพวกวัวควายครับ
ฮ่าฮ่ามีเรื่องตดไม่เหม็นด้วยนะคะเนี่ย เหลือเชื่อจริง ๆ ว่ากินแต่หญ้าจะล่ำได้ขนาดนี้ ทีนี้พอพูดถึงความแข็งแกร่งกล้ามใหญ่แบบนี้ หลายคนก็อาจจะนึกไปถึงอีกด้านคือเรื่องความดุร้ายนะคะ เห็นมีข่าวอยู่บ้างว่าทำร้ายคนจับหมากดน้ำก็มี มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมคะ
โดยพื้นฐานแล้วนะครับ จิงโจ้ไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้าย หรืออยากจะมายุ่งกับคนหรือสัตว์อื่นนะ แต่มันมีข้อยกเว้นสำคัญคือเรื่องอาณาเขต มันหวงถิ่นมากครับ ถ้าเราบังเอิญเข้าไปในเขตของมัน โดยเฉพาะถ้าเรายืนสองขาเหมือนมันเนี่ย มันอาจจะมองว่าเราเป็นคู่แข่ง เป็นจิงโจ้อีกตัวที่มาท้าทาย
อ๋อ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกเดียวกันมาหาเรื่อง
ประมาณนั้นครับ มันเลยอาจจะเข้ามาป้องกันตัวเองหรือป้องกันถิ่น
แล้วถ้าเกิดสมมตินะคะ ว่าเจอสถานการณ์แบบนั้นจริง ๆ ควรทำยังไงดีคะ สู้หรือว่าหนี
ทางที่ดีที่สุดคือหนีครับ แต่ก็ต้องบอกว่าหนียากมาก เพราะมันเร็วสุดๆ วิ่งได้ถึง 71 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เร็วกว่ารถวิ่งในซอยอีกนะคะนั่น
ใช่ครับ แล้วกระโดดได้ไกลมาก ตั้ง 9 เมตร สูงได้ถึง 3 เมตร ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ต้องเผชิญหน้าเนี่ย อันตรายมากครับ อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของมันไม่ใช่หมัดต่อยนะ แต่การใช้หางยันพื้น แล้วใช้สองขาหลังถีบพร้อมกัน
ใช้หางค้ำแล้วถีบคู่
ครับ แรงถีบมหาศาลมาก พอที่จะทำให้อวัยวะภายในเราเสียหายรุนแรงได้เลยนะครับ นอกจากนี้มันยังใช้แขนล็อกคอได้ด้วยอะ
ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วที่บางทีเราเห็นข่าวว่ามันไปทุบกระจกรถหรือกระจกบ้านแตก อันนั้นมันเกิดจากอะไรคะ ไม่ได้จะเกี่ยวกับบุกรุกอาณาเขตเท่าไหร่
อ๋อครับ กรณีพวกนั้นส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่มันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก
เห็นเงาตัวเอง
ใช่ครับ แล้วมันเข้าใจผิดคิดว่าเป็นจิงโจ้ตัวอื่นบุกรุกเข้ามา มันก็เลยพยายามจะเข้าไปต่อสู้กับเงาในกระจกนั่นแหละครับ ก็เลยกลายเป็นทุบกระจกไป
อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง เข้าใจผิดคิดว่าเงาเป็นคู่ต่อสู้ สรุปแล้วนะคะ กล้ามใหญ่ ๆ ของจิงโจ้แดงตัวผู้เนี่ย ไม่ใช่แค่ภาพตลกๆ หรือเรื่องบังเอิญในอินเทอร์เน็ตเลย แต่มันคือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการที่ซับซ้อนมากๆ ทั้งเพื่อความสำเร็จในการสืบพันธุ์ การต่อสู้เพื่อสถานะทางสังคมในฝูง แถมยังมีระบบร่างกาย ทั้งการย่อยอาหาร การสร้างกล้ามเนื้อ รวมถึงการฝึกฝนที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดนะครับ การที่จิงโจ้เนี่ยสามารถพัฒนากล้ามเนื้อมหาศาลได้จากอาหารที่เป็นพืชเป็นหลัก ด้วยระบบย่อยอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน มันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมามองความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อ ว่าจริง ๆ แล้วในธรรมชาตินะครับ มันอาจจะมีกลไกหรือว่าหนทางอื่น ๆ ที่หลากหลายและน่าทึ่งกว่าที่เราเคยรู้หรือเคยคิดไว้ก็เป็นได้นะครับ